สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าวนะครับ หรืออสต เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ ว่าพี่ๆอสตทำงานกันอย่างไรในพื้นที่ชุมชน พร้อมแล้วไปรับชมกันได้ในรายการเลยครับ
ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆนะคะ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับวัคซีนเด็ก คนท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งเสริมเรื่องสุขภาพ แล้วก็สอนเขาเกี่ยวกับโรคฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าต้องการป้องกันตัวเองยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย หน้าที่ของอสตนะคะ คือให้ความรู้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับการเว้นระยะห่างนะคะ ล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยทำแอปอสตขึ้นมาเพื่อจะให้เขาแบบเรียนรู้ในโซเชียลเพราะเราจะลงข่าวทุกวันนะคะ เกี่ยวกับโรคระบาด นะคะ ของทุกวันนี้โรคโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไข้เลือดออกเราจะลงข่าวในโซเชียลแอปอสตจะมี2ภาษาใช่ไหมคะจะมีพม่ากับไทย บางคนเขาก็จะอ่านไทยได้เขาก็จะอ่านบางคนเป็นภาษาพม่านะคะเขาก็จะได้ความรู้ว่าวันนี้มีแบบ ที่พม่ามีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในโซเชียลเพราะมันมีเราลงข่าวทุกวันเกี่ยวกับอสตแล้วก็จะรายงานข่าวทุกวันเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นนะครับကျွန်တော်နာမည်ကတော့ต้นလို့ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာอบรมเกี่ยวกับ เรื่องอสต อาสาสมัครแรงงานต่างด้าวนะครับ เนื้อหาที่อบรมสอนเกี่ยวกับ เรื่องการควบคุมโรคการเฝ้าระวังโรคแล้วก็การดูแล คนในชุมชน อย่างเช่น วัคซีน อย่างช่วงนี้คือก็เน้นในเรื่องของการควบคุมโควิดนะครับ จะมีภาคทฤษฎีก่อน แล้วก็จะมีภาคปฏิบัติด้วย ภาคทฤษฎีก็20 ชั่วโมง แล้วก็ภาคปฏิบัติก็ 20 ชั่วโมง ก็ทั้งหมดก็ 40 ชั่วโมงนะครับ
ฝึกอสตให้เขาเป็นตัวแทน จริงๆอ่ะเราอยากให้เขาดูแลตัวเอง และก็ดูแลเพื่อนฝูง และดูแลชุมชนที่เขาอยู่ เพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นเบื้องต้นนะคะ หลังจากนั้นมันจะพัฒนาต่อไปเพื่อจะทำให้ดูแลประเทศของเราได้ อบรมมี2แบบค่ะ แบบหนึ่งก็คือแบบอบรมมาตรฐาน 40 ชั่วโมงค่ะ ครึ่งหนึ่งอีกอันหนึ่งในกรณีเร่งด่วนตอนนี้เนี่ยเรื่องของโควิดใกล้มาแล้วก็เลยอบรม short cut เหลือ 6 ชั่วโมง เน้นโควิดล้วนๆกับเรื่องของการทำเรื่องสื่อเรื่องไอทีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเน้นแอปอสต.เป็นหลัก
เราจะพาทุกท่านครับไปพูดคุยกับนายแพทย์อนุกูลไทยฐานันท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของอสต.รวมถึงแอปพลิเคชันอสต.ออนไลน์พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องจังหวัดสมุทรสาครเองจริงๆนะครับบริบทของเราเนี่ยมีคนต่างชาติ อยู่มากนะครับหลายแสนคนนะครับซึ่งมาทำงานใช้แรงงานอยู่ที่จังหวัดเรานะครับ เพราะฉะนั้นในบางพื้นที่เขาอยู่ด้วยกันเป็นชุมชนนะครับ บางทีคนไทยหรือว่าอาสาสมัครของคนไทยเองหรือเจ้าหน้าที่คนไทยเองเนี่ยเข้าไม่ถึงนะครับพอเข้าไม่ถึงปุ๊บเนี่ยการดูแลควบคุมโรคหรือป้องกันเนี่ยก็จะทำได้ลำบากนะครับอสต.จะมาเติมเต็มในพื้นที่ที่ต่างด้าวอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับเราก็จะให้เขาซึ่งเป็นตัวแทนคราวนี้นอกจากอสต.ในชุมชนแล้วเนี่ย เราก็ยังนโยบายท่านผู้ว่าก็คือให้ผลักดันให้ทุกสถานประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าว ต้องส่งตัวแทน1คนอย่างน้อยเข้ามาเป็นอสต.นะครับ เราใช้อัตราส่วนเบื้องต้นในปีนี้เนี่ยคือ1 ต่อ 100นะครับถ้าไม่ถึง100คน ที่มีต่างด้าวอยู่ก็มีอสต.1ท่านนะครับแต่ถ้ามากกว่า100ก็เป็น2ท่าน1 ต่อ 100นะครับ
การทำงานของอสต.นะครับนับว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่มากนะครับในการเข้าถึงชุมชนต่างด้าวเพื่อดูแลสุขภาพประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับ สำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีแล้วก็ทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนและพบกันใหม่ครับกับรายการสบส.ขอ Talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
Envato. Envato.